ไปครับวันนี้วันเสาร์นะครับ21ครับพฤศจิกายน2009ผมมาเดินเที่ยวที่เมลี่นะครับเมลี่ก็ประเทศจีนนะฮะอีกนิดเดียวแล้วถึงคุนหมิงแล้ว ตอนนี้อยู่เมลี่ก่อน ก็คือเราขี่จากคุนหมิงกลับมาที่เมืองนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อที่ทางเวียดนาม วันนี้เราพาดูบรรยากาศนะครับว่าของเมืองเมลี่เป็นไงบ้าง นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ
คึกคักแล้ววันนี้นะ
วันนี้คึกคักนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดครับ อาจจะเป็นวันหยุดนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ Agriculture Bank of China ธนาคารเพื่อการเกษตรกร
กสิกรไชน่า
ให้เหมือนพูม่าเลย เหมือนพูม่านะครับจะเป็นวูฟ ไปครับเราเดินเที่ยวกัน ดูที่บ้านเมืองจีนเป็นไงบ้างดูสาวๆจีนกันดีกว่า ไอ้ยา นี่ห้องพักนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นห้องพักครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเดินดูเดินเที่ยวดูบรรยากาศกัน โอ้ย หนาวๆที่นี่นี่เครื่องทำความร้อนนี่ขายดีมากเลยนะครับเนี่ย รูปร่างแปลก
เออ
นี่ครับเต็มไปหมดเลยครับเป็นตัวฮีตเตอร์นะ
เปิดเป็นแบบไม่มีแสงก็จะดีมาก ไม่รู้นี่มันกินแฮมเบอร์เกอร์เลยนะ เฮ้ยแต่อันนั้นถูกมากเลยมาก
เออ หันหน้ามาดิ ที่มูกติดจมูกไหม อีกฝั่งหนึ่งนะ
ไม่ใช่โม่อยู่ในนี่
อ๋อลอกเหรอ่ะ
เออ หมดปะ
หมดแล้ว ยังติดอยู่หน่อยนึง คุณเจอร้านทองหรือยังโอ้ที่เนี่ยยังไม่เจอเลยนะ
ไม่นิยมว่ะว่า
ที่นี่ผมยังไม่เห็นร้านขายทองเลยนะครับ
ใช่คนจีนไม่มีใครใส่ทองกันเลย
เออ
ไม่เหมือนคนจีน
ไม่เห็นมีทองร้านทองเลย บ้านเราร้านทองยังเยอะกว่าอีก
ว่าน่าจะประเทศเรา เยอะสุดแล้ว
นี่ร้านขายกระเป๋านะครับ
我愿意歌颂祖国和表演爱情，但直到听我歌唱的人赶快清醒。
จินโบลี่ แถวนี้ต้องสายเรียกว่าจินโบลี่นะครับ รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเยอะเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย โอ้ตรงนี้คนคึกคักเลยครับ มันคือไปไหนอะเนี่ย
เดินไปงูเนี่ยฮะ
ไป ไปงูเนี่ย เหมือนข้ามด่านไปไหนสักแห่งเลย เออนะ
แดนลึกลับ
ดินแดนลึกลับอีกแล้ว เดี๋ยวเราเดินเที่ยวกันเนาะ นี่ก็มีขายถั่วนะครับ อันนี้ก็เป็นไขมันนะครับเนี่ย ไปฮะเราเดินเที่ยวกันต่อ อันนี้คล้ายแบบต้มยำนะครับเนี่ยอยากได้อะไรก็หยิบใส่แล้วก็ไปต้มกัน ก็คล้ายจิ้มจุ่มนะครับ ตรงนี้เดินไปเรื่อยก็เป็นแค่ร้านเน็ต
เออ
เดี๋ยวรอ
ฝั่งนู้นน่ะ
ไปข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย